Welcome Superhero สวัสดีค่ะ Superhero ทั้งหลายขอบคุณมากเลยค่ะ ที่ลงทะเบียนเรียนโปรแกรมที่หลายท่านเรียกกันว่าคอร์สโลกเปลี่ยนนะคะ เป็นการเชิญคุณให้มาชี้ระบุปลดล็อกแล้วก็ดึงเอาทรัพยากรที่ทรงพลังทั้งหลายที่คุณมีอยู่ข้างในเนี่ยแหละ เอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครูเชื่อว่าลึกๆแล้วในแต่ละคน ไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้ และมีความกระหายอยากได้อะไรที่มากกว่าที่มีอยู่ตอนนี้ค่ะ อะไรที่ลึกกว่าที่เราเป็นตอนนี้ อะไรที่เหนือกว่าและอะไรที่ยั่งยืนกว่าตอนนี้ แต่ละคนมีความเชื่อว่าถึงแม้ว่าชีวิตเราจะดีเลิศประเสริฐศรียังไง มันก็ยังมีอีกระดับหนึ่งที่เหนือกว่าที่กำลังรอเราอยู่ ในการที่จะขึ้นไปถึงระดับที่สูงกว่าได้เนี่ย มีสิ่งหนึ่งสำคัญมากที่เราต้องเข้าใจ นั่นก็คือวิธีการทำงานของสมองเราค่ะ ในตอนที่1นี้เราจะมาพูดถึงวิธีการทำงานของสมองกันค่ะ เราคิดมาตลอดใช่ไหมคะว่าตรรกะและเหตุผลนั้นมันมาจากสมอง ส่วนอารมณ์นั้นมันมาจากหัวใจ ก็เลยมีคำพูดมากมาย เช่น ทำตามที่ใจเรียกร้องนะ อย่าไปทำตามที่สมองเรียกร้อง หรือให้สมองตัดสิน อย่าให้ใจตัดสินนะ เพราะว่าหลายคนคิดว่าสมองเนี่ยมันเกี่ยวกับความจำ การคำนวณ ตรรกะเหตุผล ความคิดสร้างสรรค์ การวิเคราะห์ แต่พวกเขาคิดว่าหัวใจมันเกี่ยวกับความสุข ความทุกข์ ความสงบ ความร่มเย็น จริงๆแล้วอ่ะ จะบอกให้ก็ได้ ว่าจริงๆแล้วค่ะ หัวใจอ่ะ อยู่ในสมอง เรามีการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน เราศึกษาเรื่องความสุขและความทุกข์อธิบายอยู่มากมายในวิชาที่เราเรียกว่า neuroscience แต่เรามักจะเรียกสั้นๆกันว่าวิชาความสุข เพราะว่าเราชอบชื่อนี้ มันเป็นวิชาที่ต้องใช้เวลาเรียนนานมาก แล้วถึงกระนั้นก็ตาม ก็ยังจะต้องลงลึกไปที่แขนงใดแขนงหนึ่ง อย่างที่ครูบอกนะคะ วิชานี้เป็นการเรียนเกี่ยวกับสมองของเราเนี่ยแหละว่าเป็นเครื่องจักรที่ค่อนข้างซับซ้อน และครูก็มีเรื่องราวมากมายที่จะมาอธิบายให้ฟังเกี่ยวกับสมองของเรา วันนี้เราจะไปดูกันว่ามันมีเรื่องสำคัญอะไรบ้างที่เราจำเป็นต้องรู้เกี่ยวกับการทำงานของสมองของเราเนี่ยค่ะ เรารู้อะไรเกี่ยวกับสมองบ้าง นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบต้นกำเนิดความสุข ความทุกข์ ความกลัว ความรักว่ามันไม่ได้อยู่ที่หัวใจ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่สมอง ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่ควบคุมอารมณ์ทั้งหมด สิ่งที่เราคิดและเราเป็น คือสมองของเราเนี่ยแหละค่ะ เวลาที่เราโกรธ เรากลัว แฮปปี้ เสียใจ สมองจะสั่งให้หัวใจเราเต้นเร็วขึ้นช้าลงตามสถานการณ์ต่างๆกันไป เราก็มักจะนึกว่าหัวใจกำลังควบคุมอารมณ์เราอยู่ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เมื่อเราเข้าใจสมองเราจะเข้าใจอารมณ์ของเราเองได้ดีขึ้น จะเข้าใจอารมณ์และสาเหตุที่อยู่เบื้องหลังอารมณ์แต่ละอารมณ์ แล้วเราก็จะสามารถดูแลและดำเนินชีวิตของเราให้พบแต่ความสุข แล้วก็จำกัดความทุกข์ ลิมิตลงไปณจุดเกิดเหตุได้ทันที มาถึงตรงนี้แล้วคุณจะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้วความฉลาดกับความสุขนะเป็นสิ่งเดียวกันค่ะ คราวนี้เรามาลองทำความรู้จักกับสมองของเราจากมุมมองที่อาจจะแปลกใหม่สำหรับเราดูบ้างนะคะ ต้นกำเนิดของความสุขและความทุกข์เนี่ยทำงานยังไง เราควรจะรู้เพื่อที่จะได้เข้าใจมันมากขึ้น แล้วก็รู้จักวิธีการใช้สมองของเรามากขึ้น เดี๋ยวครูจะพาไปดูว่าครูเรียนอะไรที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ครูเรียนวิชาพิเศษมาก มันไม่ได้อยู่ในโปรแกรมเศรษฐศาสตร์ธรรมดา หรือว่าโปรแกรม MBA ธรรมดา แต่ว่ามันอยู่ใน แขนงวิชาที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ความสุข เราเรียนเกี่ยวกับความยุติธรรม ความเท่าเทียมกัน และสิ่งเหล่านี้ทำให้เรารู้สึกดีใจ เสียใจ มีค่า มีความหวัง มีประโยชน์ ไร้ประโยชน์ได้อย่างไร เราเรียนว่าคนเรารู้สึกดีใจ เวลาที่พวกเขาอยู่ในสถานการณ์ที่เขารู้สึกว่ายุติธรรม อย่างเช่นยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเรา เงินน้อย เราจน รอบๆข้างเราก็จนหมดทุกคน หมู่บ้านนี้จนกันหมดทุกคน เรารู้สึกโอเคนะ รู้สึกโอเคนะ ที่ไม่ได้มีใครรวยกว่าเรา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเรา รู้สึกว่าเราจนอยู่คนเดียว แต่คนอื่นรอบๆข้างเรารวยหมดเลย ตอนนี้มันไม่แฟร์แล้ว เนี่ยแหละ คุณจะเริ่มเกิดทุกข์แล้ว เนี่ยคือการเปรียบเทียบ และไม่มีผลดีอะไรเกิดจากการเปรียบเทียบหรอกค่ะ เคล็ดลับความสุขอันนี้เป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีใครสอนฟังให้ดีนะคะ ครูอยากจะบอกคุณว่า อย่าเปรียบเทียบเลย การเปรียบเทียบเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกอิจฉา และมันมี2ประเภทของความอิจฉาค่ะ 2ประเภทนี้ก็คือ 1 ความอิจฉาแบบที่เรารู้สึกแย่เวลาคนอื่น ดีกว่าเรา 2 ความอิจฉาแบบที่เรารู้สึกดีเวลาคนอื่นแย่กว่าเราอย่าทำ2อย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่แย่กว่า คุณจะไม่รู้สึกแฮปปี้เลย คุณจะรู้สึกแย่ด้วยซ้ำ เพราะว่าคุณจะรู้สึกสงสารเขา อีกเรื่องนึงที่ครูเรียนมาก็คือเกี่ยวกับการหาคุณค่าในตัวเองให้เจอ เรารู้ว่าคนเราจะมีชีวิตอยู่ไม่นาน ถ้าเขาหาคุณค่าในตัวเองไม่ได้ เขาจะไม่มีความสุขจะไม่รู้สึกอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เขาจะไม่มีแรงขับเคลื่อนที่จะอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป พูดง่ายๆภาษาญี่ปุ่นคือไม่มีอิคิไกหรือความรู้สึกอยากมีชีวิตอยู่และอยู่ไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเราหาคุณค่าในตัวเองและนำมันออกมาช่วยโลกใบนี้ช่วยเพื่อนมนุษย์ได้เมื่อไหร่นั้น มันคือกุญแจสู่ความสุข และนั่นจะเป็นทุกอย่างที่คุณต้องการในชีวิต ความสามารถในการใช้สิ่งที่อยู่ข้างในคุณ แล้วก็แผ่ขยายกิ่งก้านสาขาไปให้ผู้คนนั้นเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มากค่ะ คุณจะรู้สึกดี จะรู้สึก successful จะรู้สึกว่านี่แหละเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วครูเห็นด้วยค่ะ อีกเรื่องนึงที่ครูเรียนนะคะ คือเรื่องจิตวิทยาบวก เราต้องเรียนเรื่องจิตวิทยาบวกค่ะ คนเราส่วนใหญ่เนี่ยชอบมองหาและให้ความสำคัญกับเรื่องลบๆ แต่ว่านั่นมันเป็นเรื่องปกติของสมอง เพราะว่านั่นเป็นธรรมชาติของมันเองเลยแหละค่ะ มันเป็นงานหลักของสมองเลยค่ะ ที่จะมองหาอันตราย เพื่อที่จะได้ปกป้องเราให้ปลอดภัย แต่นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่มีแต่งานวิจัยเกี่ยวกับความคิดลบมากกว่างานวิจัยเกี่ยวกับความคิดบวกอยู่หลายเท่าเลยในอดีต รู้ไหมว่าอายุเฉลี่ยของคนที่เครียดเนี่ยอยู่ที่ 29.5 ปี เมื่อปี 1960 อันเนี้ยปัจจุบันมันลดลงไปอยู่ที่ 14 ปี แปลว่าคนเราส่วนใหญ่เครียดกันตั้งแต่อายุ 14 ถามว่าอายุ 14 เป็นตัวเลขที่เหมาะกับความเครียดไหมคะ ไม่เลยใช่ไหมคะ แล้วเรามีวิธีลดความเครียด และมีความสุขมากขึ้นได้ยังไงดีล่ะคะ มันก็มีการศึกษาที่วิจัยแล้วก็ค้นคว้าโดยกลุ่มนักวิจัยค่ะ เมื่อปี 2002 เขาได้ไปสัมภาษณ์และไปดูกลุ่มคนที่มีความสุขมาก แล้วเขาก็ค้นพบว่า ผลลัพธ์น่าทึ่งมาก ผลลัพธ์นี้น่าสนใจมากค่ะ นั่นก็คือ พร้อมไหมคะ พร้อมที่จะฟังสิ่งที่เขาค้นพบไหมคะ กลุ่มคนที่มีความสุขมากคือ super happy เนี่ยมี moment เศร้า เคยอกหัก เคยตกงาน พ่อแม่เสีย ตัวเองหย่าร้าง และอื่นๆอีกมากมาย ปัญหามี108เหมือนคนปกติธรรมดาทั่วไปเลยค่ะ กล่าวคือชีวิตของเขาไม่ได้ดีไปกว่าเราสักเท่าไหร่เลย แต่ทำไมพวกเขาถึงรู้สึกดีกว่าคนอื่นแล้ว happy กว่าคนอื่น การวิจัยนี้ค้นพบ2ปัจจัยหลักเบื้องหลังสุดยอดพลังที่น่าทึ่งนี้ค่ะ 1. วิธีการตีความปัญหาของพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปค่ะ นั่นก็หมายความว่าเขาให้ความหมายกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาต่างจากคนอื่น วิธีการตีความไม่เหมือนกัน อย่างเช่น ถ้าเขาผิดพลาด 99 ครั้ง คนปกติจะมองว่าโอ๊ย ฉันพยายามมา 99 ครั้งแล้วฉันทำไม่ได้อะ แต่พวกคนเหล่านี้จะมองว่า นั่นคือ 99 วิธีที่จะไม่พลาดในครั้งต่อไป มันเป็น 99 บทเรียนที่จะนำเขาเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกที เป็นไงคะ ปัจจัย2นะคะ เขามีระยะการฟื้นตัวเร็วมาก ปกติแล้วอย่างเช่นคนอกหักใช้เวลาเยียวยา 3 เดือน ครูเคยอกหักใช้เวลาเยียวยา 3 เดือนเหมือนกัน แต่ว่ากลุ่มคนที่มีความสุขมากนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วเขาใช้เวลาไม่ถึงเดือนค่ะ เขาฟื้นตัวเร็วมาก อย่างครูพอมาค้นพบความลับนี้ครูใช้เวลาวันเดียวค่ะ เราดูว่าคนคนนึงเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรง สุขภาพร่างกายแข็งแรง หรือไม่เนี่ยเราดูที่ระยะเวลาที่เขาฟื้นตัวจากความเจ็บป่วย เช่นกันค่ะ เราดูว่าคนนี้มีสุขภาพจิตที่แข็งแรงหรือไม่ เราดูระยะเวลาที่เขาใช้ฟื้นตัวจากปัญหาทางใจ ทุกคนมีปัญหาเหมือนกันหมดค่ะ ไม่มีใครได้รับการยกเว้น ปัญหามีเหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ ประมุขประเทศ แม้กระทั่งนักบวช หรือแม้กระทั่งผู้นำศาสนา แต่สิ่งที่มันแยก สิ่งที่มันต่างกันระหว่างพวกเขาเหล่านั้นกับคนธรรมดาก็คือ เขามองปัญหาในเชิงบวก แล้วเขาฟื้นตัวจากปัญหานั้นเร็วมากๆ ก็เลยเป็นความแตกต่างที่สามารถพลิกคนธรรมดาให้กลายเป็นคนที่ไม่ธรรมดาได้นั่นเองค่ะ ลองไปทำดูนะคะ